สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งบัดดี้ไฟท์โอเวอร์ไดรฟ์จำรักตัวพี่พงศ์วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน ปี 68 ตบมือหน่อย
เอ้
มาดูกันว่านี่อะไรเข้ามานะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับผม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 สวัสดีครับ
โอ้นี่คนป้าแมวมา คนป้าแมวมาเนี่ย เอาแมวมาป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เอาแมวมาครับ
อ๋อไม่ได้เอาแมวมาเอาอะไรมาครับ
ครับผมเอามิติร้อนมาครับผม
มิติลอสไม่ใช่แมว
อันนี้หมาหมาหมา
เอาหมา
<laughs>
มิติลอสนะครับ
ครับผม
บัฟฟี่ ชื่ออะไรลืมแล้ว
<laughs> ชื่อแดเนียลครับผม
เรียกแต่บัฟโอเค เจอกับ
สวัสดีครับกล้องอีกแล้ว
ผู้เข้าชิงสมัยที่
เจ็ด
8นะเหรอ
เจ็ดมั้งจำไม่ได้แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้บอกว่าจะนับหนึ่งใหม่เพราะว่าครั้งที่แล้วได้แชมป์ไปแล้ว
ผมจะนับหมึกใหม่ ใช่แล้ววันนี้เอาหมึกมา
นะหมึกอะไรเนี่ย
หมึกอะไรดูเอาเอง
หมึกอะไรเราเองหมึกโม้เปล่า
หมึกโม้ครับ
หมึกโม้เมื่อกี้โม้
รอบที่แล้วเล่นนานมากรอบเมื่อกี้รอบนี้10
มา
10 ชั่วโมง
เริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่าถ้างั้น
10 วิ
<laughs>
รอบนี้เธอเดียวจบ
วันนี้จัดการ ภายในเทิร์นเดียวเทิร์นเดียวเลยป่ะ
โหได้ด้วยเหรอ
โห ร้องโหเลยนะ
ได้แหละถ้าผม
อ่า
ไม่ติดอะไม่ติดคอมโบ
ถ้าผมไม่ติดนะฮะ พี่ก็ไม่ติดนะ
อะไรเคาน์เตอร์ผมก็ได้
อะไร
อยู่ไหนวะอ๋อ อันนี้ AP นะครับอันนี้เลือด
ได้ได้เลย โอ้ไม่มีสีดำหรอ
มีนะ
ชอบสีดำมากกว่า
อ่า
โอเค
อือหือแล้วเข่าเริ่มก่อน
ไอ้นี่มากระดวงเว้ย
เริ่มก่อนทั้งวัน
โมเลแกต
โอเคเฮ้ยแสดงว่ามันไม่มาใช่ไหม <laughs> ตัวน่ารักไม่มา
ตัวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เดี๋ยวนะ
อืม อันนี้นี่โอเค
เฮ้ย ไลท์ทำอะไรไหม
อืม
มันติดมันส่งจดหมายมาลิเวอร์พูลว่า
ไม่ใช่บัดดี้ ฮีโร่ไทม์
อือฮึ
เสียการ
เปิดสาม
อืม
ทรงตัว
เป็นเล็กน้อย
มันติดมันแจ้งลิเวอร์พูลว่ามันไม่เอาโคนาเต้แล้วนะ
มือที่ละเกต
นะบอกงี้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันข่าวโม้ป่ะนะในเพจไอ้ลิเวอร์พูลไอ้นี่อ่ะใน เพจคนไทยอ่ะแฟนบอลลิเวอร์พูล
เฮ้ย จิปะเนี่ย
บอกไอ้แฟนก็เลยไอ้คนอื่นบอก
ไฮเปอร์
อืมทำอะไรได้
อะไรไหม
จะไปเอาเกอีนะ
ชาร์จ4แล้วก็จะ ride หรือไม่ ride ก็ได้แล้วก็จะขึ้น text ride ได้ heal จั่ว
เลย
ก็คือจะ ride station transform
มันก็ว่า มันก็ตั้งใจเล่นได้นะไอ้
ได้หมด
อืม
จากมือหรือ drop ก็ได้ไม่เกินหนึ่ง
ชาร์จสี่ เลือกการไม่เกินหนึ่งใบเดี๋ยวครับ
แต่ก็มีทีมอื่นจะเอาอยู่ดีมันฟรีอ่ะ
หนึ่งสอง
ทำไม่ทันนะโอเค ไม่ ride แล้วก็ ride อยู่ heal จั่ว โอเค
ไม่อยากเอาแล้วอ่ะอยู่อยากให้ไป มาตรฐาน
เจอแล้ว Hyper Energy หยิบจากกองหรือ
อืม
drop ก็ได้
ใช่
ชื่อติดชื่อการนับเป็นเดียวกัน
อืม
ไม่หยิบแต่เอาจั่ว โอ้ย ไม่มีอะไรเลย อะไรไหม
อืม
ครับ
สี่
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลย บอกว่าต้องไลท์ใช่ไหม
ต้องไล่ด้วย Battle Building ครับผม
อ่ะเป็นโจ
อืมนี่ไงทีเด็ด
อืม
ที่เด็ดอะไรอะดูหลุมผมดิ
<laughs>
โดนไหมต้องโดนไหมต้องโดนไหม
ไม่โดนไลท์ช่องนี้นะเปลี่ยน
อ่าให้ครับ
ทับดีกว่า
ผมว่ายังรออยู่นะ
โอ้โห
อ๋อ
เหนื่อย มืออย่างนี้เหนื่อย
เออมี ตัดพ้อท้อแท้
พกไปเองเหรอ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ เขาต้องการแปด
ไม่เจอกันมานาน
เขาต้องการแปดอะดิ
<laughs> ยังอ่านมากิว
ไม่เจอกันนะ
อย่างโจนี่เมื่อก่อนเขาโดนไปใช่ไหม
โดนแบนครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็ปลดมาตอนที่ปลดออกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ยังเหลือรอดอยู่ ไม่รู้จะ
<laughs>
เคดูไว้นะ
อืม Battle เลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยก็เทค เวทมนต์ กี่ใบ ใบเดียว
มันไม่เดียว
ยิงสอง
อืมเออ
สองขีด
อืม
ผ่าน
แค่เริ่ม turn จั่ว
โอ้โหย นี้ผมแย่นะ มาอย่างเงี้ย
ชาร์จจั่ว main phase
อืม
บัดดี้ขอ
ครับ
ขึ้นเทค
อืม
ห้า หก สองใบนี้
โอเค มาแล้ว
เท่านี้ชาร์จจั่ว
อืม
ขอเลย
อืม
ขึ้นเทคทำอะไรไหม
เอาเลย
ทิ้งมือชาร์จจั่ว
อืม
คนนี้ชาร์จจั่ว
จั่วไม่หยุด อืม
อืม อืม ทำอะไรไหมครับ
เอาเลย
อืม อืม
นี่ใช้จากหลุมได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ battle เลย
ทำอะไรไหมจะขึ้นเทค
อืม
จะประกาศเป็นเวทมนต์
อืมให้
มีกี่ใบ
เวทมนต์สอง
สองใบยิงสอง เอ้ย ส่วนแอด ไป
ไฟนอล ผ่าน
มือ
7ใบครับ
โอเคเข้าเถอะ draw ชัดดอ สปีก้าอะไรไหมเปิดสาม
อืม
หนึ่งขึ้นมือที่หลังหลุม ประชุมภารกิจ
อืม
อะไรไหม เปิดสาม
โอดีเหรอ
ใช่
แล้วในนั้นเขียน ND เออ โอ้
อันนี้ใช้ได้ตอนไหน
เมื่อเริ่ม Final Phase
เริ่ม Final Phase
ของคู่แข่ง
Battle
โอ้โห
ทำอะไรไหม ขึ้นเทค ประกาศเป็น monster
อืม
มากกว่าสามไหม
มากกว่า 3ครับผม
มากกว่า ยิงสองมากกว่าสามได้จั่วสอง
โห ก็เลยมาดูกับตาว่ามิติลอสมันคืออะไรใน ND วะ
ผิดผิดเรื่องผิด
ขอข้าง
ทำอะไรไหม
ได้จั่วไหม
ได้
โอเค
รับป่ะโอเคคนนี้ฮิวจั่ว
เอาเลย
คนนี้จั่ว
ไม่น่าไปยุ่งเลย ใช้เทคมูล
อืม
ใช้เทคเก็บหลุมคู่แข่งหนึ่งใบ อะไรป่ะ
คิดแป๊บ
จะเก็บลิเลีย
อ๋อ
อ๋อโอเค
เกนเกต คอมา
หนีจากหลุมมาก่อน
คนนี้ oversize โอเคแล้วก็ใจเกียรติจากลีเลียนะ ขึ้นเทค
เคาน์เตอร์ใช่ไหม
ทิ้งมือไม่เทคเมื่อลงสนาม
อ๋อ ไม่มี ใช่ไหม
ไม่ใช่แปลว่าขึ้นเทคจะทำอะไรไหม
อ๋อ โอเคเอาเลยเลยไม่ทำ
ชาร์จจั่ว
อืม ลิงก์อ่ะ
อืม มือกี่ใบครับผม
มือมี6ใบ
อืม
โอเค
อยู่1.2
Final
กดโอเวอร์ได้ครับผม
เฮ้ย
โอเค จ่ายหนึ่งไลฟ์ ทิ้งมันก็ไม่ตีหนึ่งใบ หยิบลอสลงดรอปชาร์จสองแล้วหยิบลอสขึ้นมือ
ว่า
ผ่านเลย
บิลอส
อืม
ยัง
มือกี่ใบครับผม
6ใบ ไปเลย
โอเคเข้าเถินจั่ว
อืม
ชาร์จจั่ว เมนเฟสครับ
เอาเลย
บัดดี้คอ
อืม
ขึ้นเทคทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำ หยิบมอนใช่ไหมมอนมิติ
มอนเตอร์มิติครับผม ว้าว <laughs>
ไม่หยิบไม่หยิบ
อืม
เมื่อตีลากใช่ไหม
ใช่ครับผม ลากสอง
โอเค อืม
ทำอะไรไหม
เอ้ยมือ
มือสี่ใบ
4ใบฮิว1
ครับผมจั่วสองอยู่หนึ่ง
จั่ว 2ตัด
อืม โอเค
ดูตรงไหน
อืม ใช้เทคคนนี้ ครั้ง
ไปไหน
ใช้เทคใบนี้ทิ้งตัวเองลงจากมือ ครั้งต่อไปที่จะเปิดกล่องจะเปิด4แทน
ของผม
ใช่
ครั้งต่อไปก็คือ turn ผม
ใน turn นี้ใน turn นี้
อ๋อ turn นี้
ใช้คนนี้ทิ้งตัวเองลงจากมือ ครั้งต่อไปที่จะเปิดกล่องจะเปิด5แต่มีแข่งหนึ่งรีมูฟตัวเองรีมูฟคนนี้จุด2
อืม อ๋อโอเค ไหน
เจ๋วไปเลย
อืม แจ๋วไปเลยเฉย ผมไม่แจ๋วอะดิ อะไรเนี่ย
ตัวที่3
ว่า
เสื้อเพิ่งเติม GCP เหรอ
ใช่ใช่
กดเทค
ควบคุม แบบ ควบคุม ช่องนี้ใช่ไหม
ครับผม
คุณว่า
โอเค ขออนุญาตนะครับ
อืม
แมท
ค้างคาว แทน
จะเข้า final แล้วบอก
กำลังเตะกำลังเตะจังหวะ
อืม
อะไร
ฝั่งนู้นมีตัวตึง
จะเข้าไปนอนครับ
ก็เถอะ ประกาศว่าเป็นเวทมนต์ สองใบยิงสอง มีตัวโหดด้วย ผ่านไหม เชิญจบ ชัดจบ
ไม่ใส่แตกเหรอ
นี่
อ้าว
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 อย่างนี้ก็คือมันแตกไปแล้ว
ใช่มันต้องแตกไปนานแล้ว
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
และ ผมก็มีโอกาสที่จะยึดช่องได้
มันแตกตอนที่ไอ้นี่ลงมาปะ
ใช่ใช่
ใช่
นะจวดแล้วด้วยดิเขาเทิร์นแล้วด้วย
ใช่ใช่
ของตึงจริงอ่ะ กักกักกัก
ลืมเลยว่ามันใส่สอง
อืม
ตกทุกที่จะไปเป็นโจซะไง
ใช่
มีปัญหา ไอ้ช่องตัวไฟแตกแต่ว่ามันลืมไม่ได้เอาออก ทีเนี้ยถ้าเกิดไฟแตกออกไปบ้านมันสามารถยึดช่องได้ แต่ว่า ไม่ต้องเปลี่ยนคู่ข้ามตัวมาละข้ามตัวช่องช่องตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว แตกแล้วแตกไปแล้ว
แล้วผมเน่าอย่างว่าตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย ชายานอกรอบฉีก เออ
ยาก
เออ อันนี้จริง
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ปั๊บทักใช่ป่ะ ใครทักว่าที่ไฟแตก
ผมทัก
นะ
ผมอะ
บ๊อบใช่ไหม
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ใครทักว่าไฟแตกอ่ะ
ผม
จริงๆไม่มีอะไรนะ
รอแป๊บเราจะแป๊บนึง
ก็ลืมไปเลย
เลย
ปกติทุกทีมันจะเป็นโจไงแต่อันนี้มันไม่ใช่ลืม
เลยไปแล้วด้วย
แต่ไม่มีใครทักเลย แล้วแบบนั่งคิด
เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวกำลังตัดสิน เรากลับมาแล้วนะครับก็ ใบเหลือง เนื่องด้วยว่าฝั่งที่เสียผลประโยชน์ มีคนทักมาแต่ว่ามันทักมาในจังหวะที่มันช้าไปแล้ว
น้ำเลย
ถ้าผิดอีกครั้งคือแดงนะครับ
อืม
โอเคเล่นต่อเล่นต่อ
แล้วตัวนี้ก็เหมือนเดิม
เพราะผ่านไปแล้วเราไม่ได้ทำง่าย
โอเค
เออดีนะดีเลย
แบทเทิล
อือหือ
อะไรไหม ประกาศเทค เวทมนต์
ฝากนะฝากนะ
เคลือบ
ฝากนะ
เลือดตัวเอง
เวทมนต์
ได้
ลายเดียวกันเลยนี่
ติกอ่ะ
ข้างในไม่เหมือน
19,000มีเพน
อืมหือ เพนเนเทต ทำไม ทำไมทำไมทำไม
มันวิ่งทำไมทุกวัน
ทำไมทำไม
มันวิ่งอะร่างกายมันป่วย หมอบอก ออกกำลังกายบ้าง
เพนสี่ อ๋อ
ปิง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 
ลุกทำไมไหม
ลุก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 
สี่ขี
เพื่อยกเลิกตี
ลุก สี่ขี
ตาย
เย่ ขอโทษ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 
<laughs>
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
ก็กำลังคุยเรื่องหมอเลยจบแล้วเหรอ
ฉันไม่น่าทิ้งเลยนาย
แชมป์ใครชนะวะ
ผมชนะ
ฉันหมุนหมุนเลย
แต่ ถ้าฮักก็
แต่ผมไม่โดนยิงอยู่ดี
ถ้าก็เหมือนเดิม
ผมรู้ไงว่าเขาถือใบนี้ไว้ผมก็เลยไม่ตีอยู่แล้วไอ้สองตัวเนี้ย
โอเค อืม
แล้วมันมีช่องกลางโล่งๆอยู่แล้วอะ
พูดได้เขาจะพูดอะไรก็ได้
ตี
เอาจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเห็นมือเขาหมดแล้วไง
ตีหน่อยก็ได้ตีหน่อยก็ได้
โอเคโอเคโอเค
แล้วผมเช็คพวกเขาอยู่อีกรอบด้วย
โอเคยอมรับนะครับยอมรับนะครับ
ครับผม
ผมพลาดด้วยแหละไม่ได้ดูไซส์
โอเคครับโอเค อ่ะ ก็
จะหันกล้องแล้วหันแล้วหันแล้ว
เฮ้ย
ครับ
นับครั้งที่สองได้แล้ว
ครั้งที่สองโอ้แต่ไม่ภูมิใจเลย
นับ ทำไม
มือเน่า
เฮ้ยแต่แชมป์อะ
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะที่จริงเด็กมันอะ
รอดมาได้
มัน
น่าไม่พอยังมีเหตุการณ์นี้ด้วยนะ
ก็ดีแล้ว
ที่จริงเด็กอะมันลูปเด็กมันลูปไปเลยแต่ผมมือเน่าไง
เอาเบอร์โนมาใส่กรอบทองไป
นี่ไง
ได้ไหม
มีด้วย
โอเค
ไม่แบบเลี่ยมทองอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค
รอดได้พะนาย
แล้วก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเดือนหน้าครับ BFOR เอ้ยไม่ใช่ เดือนหน้าดิธันวา BFORP 02 ออกวันที่24ธันวานะครับ
กล่องไหนปะ
ใครสนใจก็ pre-order กันได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ
ครับไปครับ
ครับ
แต่ ND